เรื่องความสะอาดของน้ำดื่มในรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นเรื่องที่ผู้บริหารยังคงให้ความสำคัญในระดับต้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำคัญของตู้น้ำดื่มสาธารณะที่นักศึกษาใช้ดื่มเป็นประจำ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้ออกมายืนยันว่ามีการดูแลรักษาความสะอาดบ่อยครั้ง เพราะคำนึงถึงสุขอนามัยน้ำดื่มมากที่สุด ทีมข่าว BU News ลงพื้นที่ขอข้อมูลจากคุนไพบูรณ์ นานสำราญ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารอาคาร สำนักงานบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม ถึงแนวทางการรักษาความสะอาดตู้น้ำดื่มสาธารณะ โดยคุนไพบูรณ์เผยว่า ทางมหาวิทยาลัยมีมาตรการดูแลรักษาระบบน้ำดื่มที่นักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้ดื่มเป็นประจำ โดยอาคารเรียนแต่ละตึกจะมีระบบกรองน้ำดื่มโดยมีเครื่องกรองรวม จะมีขนาดใหญ่ แหล่งรวมจะจ่ายน้ำดื่มไปยังเครื่องกรองย่อย ก็คือตู้น้ำดื่มสาธารณะ การทำความสะอาดที่ระบบรวมปีละ1ครั้ง ภายในจะมีอุปกรณ์ประกอบอีกหลายส่วน เช่น ตัวกรอง ชุดกรองน้ำดื่ม ชุดกรอง UV ชุดกรองที่เป็นคาร์บอน แต่ละส่วนจะทำความสะอาดในระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไป บางรายการทำความสะอาดทุก 6 เดือน อีกทั้งยังมีการบำบัดน้ำเสียปีละ2ครั้ง โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบโดยศูนย์เทคโนโลยีความปลอดภัย ชีวอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับของสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานแห่งประเทศไทย
นะครับเริ่มต้นก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดในเรื่องของ ตัวเครื่องกรองน้ำนะครับตัวเครื่องกรองน้ำนะครับอันนี้เราทางมหาวิทยาลัยก็มีการดูแลในเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยเป็นประจำนะครับแผนก็คือเป็นแผนระยะทุกๆ1เดือนกับทุกๆ6เดือนแล้วก็ทุกๆ12เดือนนะครับทุก1เดือนก็จะมีการตรวจอุปกรณ์บางชนิดนะครับยกตัวอย่างเช่น ไส้กรองนะครับทุก6เดือนก็จะไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของ ชุดกรองที่เป็นประเภทคาร์บอนหรือว่าเป็นถ่านนะครับลักษณะเป็นถ่านนะครับทุกๆ12เดือนเราก็จะไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของ ชุดกรองหรือว่าชุดกรองที่เป็นลักษณะเหมือนกับ หลอด UV อัลตราแสงอุลตราไวโอเลตนะครับที่ทำการฆ่าเชื้อโรคนะครับเพราะนั้นแล้วทุกๆใน1รอบใน1ปีเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบเป็นลักษณะเป็นแผนงาน นะครับอันนี้ก็เราก็ดำเนินการทุกเครื่องทุก80เครื่องทั้งหมดในมหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับอันนี้เป็นแผนประจำวันอยู่แล้วที่เราให้มอบหมายให้กับทางแม่บ้านที่ดูแลนะครับในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยมีการเช็ดนะครับการล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็รวมไปถึง การทำความสะอาด ทั้งตัวโครงที่เป็นโครงเราจะเห็นว่ามันเป็นโครงสแตนเลสนะครับแล้วก็มีการทำความสะอาดจุดที่เป็นจุดบริเวณที่เป็นหัวก๊อกน้ำที่เป็นสำหรับน้ำดื่ม นะครับอันนี้ก็เป็นการทำความสะอาดทุกวันนะครับ ส่วนเรื่องของการตรวจสอบก็คิดว่าน่าจะสอดคล้องกับข้อแรกก็คือเรื่องของการ บำรุงรักษาระบบเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับก็เป็นแผนประจำเดือนนะครับทุกๆ1เดือนทุกๆ3เดือนแล้วก็ทุกๆ12เดือนก็คือ1ปีนะครับ คราวนี้ในเรื่องของ คุณภาพน้ำดื่มที่เรียกว่านักศึกษาทุกคน เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียกว่าต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับนั่นก็หมายความว่า เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพน้ำดื่มหมายความว่าน้ำดื่มที่เราดื่มเข้าไปบริโภคเข้าไปก็ต้องมีเรื่องของคุณภาพนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับดัชนีตัวหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของคุณภาพน้ำดื่มก็คือเรื่องของ ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับยกตัวอย่างที่2ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของสังกะสีเรื่องของตะกั่วเรื่องของสารหนูต่างๆนะครับที่อยู่ในระบบกรองน้ำดื่มแล้วก็เราใช้ดื่มกันเป็นประจำนะครับเพราะนั้นแล้วการตรวจสอบโดยบุคคลที่3นะครับเราก็เรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ ดำเนินการให้ทางศูนย์เทคโนโลยีความปลอดภัยชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมนะครับอยู่ในสังกัดการดูแลรับผิดชอบของสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานของประเทศไทยเป็นผู้ตรวจสอบนะครับซึ่งผลการตรวจสอบล่าสุดเมื่อ เดือน กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับยกตัวอย่างของอาคารนิเทศศาสตร์นะครับก็คือ C1 ก็ผลการตรวจสอบก็ มีค่าการตรวจสอบก็คือเกณฑ์คุณภาพก็ผ่าน ทุกดัชนีนะครับซึ่งลักษณะการตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มเนี่ยเราก็จะทำเป็นประจำทุกปีปีละ1ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ในส่วนที่เป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็เป็นส่วนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วยนะครับ ดูแลนักศึกษาด้วยในส่วนของสำนักกายภาพและสิ่งแวดล้อมก็ขอยืนยันว่าการดื่มน้ำจาก ตู้กดน้ำดื่มของมหาวิทยาลัยก็มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยซึ่งสามารถนักศึกษาก็สามารถที่จะดื่มแล้วก็บริโภคได้อย่าง ถูกสุขอนามัยไม่มีผลอันตรายใดๆอันนี้ขอยืนยันครับ โอเคครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเนาะครับครับ อันนี้ชื่อผมเนาะก็ไปใส่เองให้เรียบร้อยก็แล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ จะเห็นได้ว่าทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีระบบการดูแลรักษาความสะอาดที่เข้มงวด และการทำงานอย่างเป็นระบบ เพราะตู้น้ำดื่มเป็นของสาธารณะ มีผู้ใช้จำนวนมาก และมีพฤติกรรมการใช้งานที่หลากหลาย จึงทำให้การรักษาความสะอาดอาจไม่ทั่วถึง แต่ทางมหาวิทยาลัยยังคงมีมาตรการดูแลรักษาความสะอาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ